คอหวยฮือฮา แห่ส่องเลขเด็ดฤาษีบนถังเซ่นไหว้งานกฐิน เห็นเลขชัดเกลี้ยงแผงในพริบตา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนไปทำบุญร่วมงานกฐินนะคะ แห่ส่องเลขเด็ดเลยนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม พุทโธรามไตรภพเทพนิมิตนะคะ บ้านฉลึกนะคะตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้มีการทอดกฐินประจำปีมีชาวบ้านแล้วก็สายบุญทั่วทุกสารทิศนะคะ เดินทางมาร่วมทอดกฐินที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากนะคะ ภายใต้การ ตรวจความปลอดภัยและป้องกันโควิดอย่างเข้มข้นนะคะ สำหรับสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ ชาวบ้านในพื้นที่และทั่วพื้นที่นะคะ ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งเจ้าอาวาสคือพระอภินิต รัตนปัญโญนะคะ เป็นพระหนุ่มและยังเป็นพระนักพัฒนานะคะ นอกจากนี้นะคะ สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ ยังมีองค์พญานาคราชนะคะ ที่เจ้าอาวาสและชาวบ้าน และผู้มี จิตศรัทธาร่วมใส่ก่อสร้างขึ้นนะคะ มี2องค์นะคะ ซึ่งสร้างแล้วเสร็จนะคะ มีสีเขียวมรกตและก็ฟ้าขาวอย่างสวยงามนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านและผู้ที่นับถือพญานาคได้กราบไหว้บูชาตามความเชื่อความศรัทธานะคะ และที่คอหวยและชาวบ้านฮือฮาให้ความสนใจมากพิเศษนั่นก็คือ ฤาษีป้อมนะคะ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองช้างสุรินทร์นะคะ ที่ชาวบ้านศรัทธาและให้ความเคารพมากนะคะ ขณะที่พระสงฆ์กำลังทำพิธีสวดมนต์คาถาอยู่นั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะคะ เมื่อจู่ๆนะคะ ฤาษีพระอาจารย์ป้อมก็ได้นำกระดาษสีขาวขนาดใหญ่นะคะ ม้วนเป็นยาสูบจุดสูบ มีควันขโมงลอยขึ้นไปเต็มไปหมดเลยนะคะ จากนั้นฤาษี พระอาจารย์ป้อมนะคะ ก็ได้ลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินตรงไปพร้อมกับบริกรรมคาถา หยิบจับของเซ่นไหว้ต่างๆ ไปวางบนบายสีรูปปั้นพญานาคเก้าเศียรนะคะ ที่ใช้ใบตองทำขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ฤาษีพระอาจารย์ป้อมก็กลับมานั่งม้วนกระดาษขนาดใหญ่เป็นยาสูบอีกครั้ง สักพักก็ลุกขึ้นจากที่นั่งเดินไปที่ถังสีขาวที่ข้างในเป็นของที่นำมาเซ่นไหว้นะคะ จากนั้นนะคะ ฤาษีพระอาจารย์ป้อมก็ได้ใช้เสี้ยนหมากนะคะ ที่เคี้ยวอยู่ในปากออกมานะคะ และเขียนเป็นตัวเลขได้ตัวเลขคือ 597 นะคะ 597 นะคะ ในขณะที่พระสงฆ์กำลังทำพิธีอยู่นะคะ หลังจากที่ทำพิธีทอดกฐินเสร็จนะคะ ชาวบ้านจำนวนมากก็เดินมาถ่ายรูปเก็บภาพตัวเลขที่ฤาษีพระอาจารย์ป้อมเขียนไว้ที่ถังสีขาวนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะคะ และที่หน้าวัดก็ได้มีพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายลอตเตอรี่กันเป็นจำนวนมากนะคะ มายืนตั้งแผงรอเลยนะคะ ยังกะรู้เลยนะคะ ซึ่งตัวเลขที่พระอาจารย์ป้อมฤาษีอาจารย์ป้อมนี่นะคะ เขียนไว้ที่ถังนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ขายดิบขายดี แห่ซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ 597 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ